ครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงต้นยางของแปลงของพี่สนองแล้ว เดี๋ยวให้พี่สนองแนะนำนิดนึงว่าใส่ หกสามสาม แล้วต่างจากปุ๋ยเคมียังไง
ค่ะ
นะครับ
ก็ต่างกันที่หน้ามันใสอะค่ะ หน้าใสสวยไม่มีเชื้อไม่มีรา
หน้าคือตรงนี้ใช่ไหมฮะหน้าคือตรงนี้เนาะโอ้
อ่าค่ะค่ะ ค่ะ
ไม่มีราดำเลย
แล้ว ค่ะไม่มีราดำแล้วก็เปลือกหนาค่ะเปลือกหนา
ครับ อืม ครับ
ดูได้ชัดเลยอะค่ะ
เนี่ยครับ เปลือกจะหนา ถ้าเปลือกหนาดียังไงครับพี่
มัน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 ออกอะค่ะ คือต้นมันสมบูรณ์นะคะ
อืม
ต้นมันสมบูรณ์
ครับ
ค่ะ
อ่า แล้วมีตรงไหนอีกที่แนะนำไป เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเป็นช่วงปิดกรีดนะครับ ช่วงหยุดกรีด เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงยางทิ้งใบ แล้วก็จะไม่ไม่มีการกรีดกันก็คือการพักหน้ายางนะครับ แต่เวลาใช้ หกสามสาม แล้วเนี่ยเราก็พามาดูว่าเห็นไหมฮะ มีความเปลี่ยนแปลงอย่างที่สนองบอกนะครับ ก็คือ
ค่ะ
หน้ายางเนี่ยก็คือจะขาวเลย ปกติมันจะเป็นยังไงครับที่ใส่ปุ๋ยเคมีไป
มันมันถ้าถ้าคนตกชุกเนี่ย มันจะขึ้นราดำๆอะค่ะราดำๆแล้วก็มันก็ติดกับต้นเลย
ครับ อืม
แล้วก็เวลาตัดเวลากรีดเนี่ย มันจะออกไม่เสมอกันนะคะ น้ำยางออกไม่เสมอกัน
อ๋อ ครับ
ได้ยินว่าคนที่กรีดนะเปลือกแข็งแต่ว่าหลังจากใส่หกสามสามเนี่ย
ครับ
หน้านิ่ม
ครับ
ค่ะกรีดให้
อืม แล้วตัวนี้ได้ใช้ตัวโค้ดวันด้วยไหมครับ
ค่ะ ทาหน้าด้วยค่ะ
อ๋อ คือทาตรงนี้เลย
อืม
ค่ะ แต่ว่าก็แค่สองครั้งเองอะค่ะ แล้วก็ปิดหน้ายางไปเลย
อืม ครับ แล้วคนกรีดบอกว่าไงครับ หน้านิ่มไหม
หน้านิ่มขึ้นนะคะ
อืม หน้านิ่มขึ้นด้วยนะครับ อ่า
แล้วเรื่องเปอร์เซ็นต์น้ำยางนิดนึงอะคุณเอกเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ เปอร์เซ็นต์น้ำยางนี่ก็ดีขึ้นมากเลยค่ะ เพราะว่า
ครับ
เห็นคนขายเขาบอกว่าคนที่เราไปขาย
อืม
เทียบกับเจ้าอื่นของเราจะราคาสูงกว่าเพื่อนเลยอะค่ะสูงกว่าเพื่อนเพราะว่าเขาบอกว่าขี้ยางพี่นะมันสวย
ครับ
มันมีน้ำหนักมันไม่บวม
อืม อืม
อ่า
ครับ
มันไม่บวม
ทั้งหมดเนี่ยของพี่มีกี่กี่ต้นนะครับ
ค่ะ ประมาณพันกว่าต้นนะคะ
อืม เมื่อก่อนนี้ใช้เคมีเนี่ยได้เอ่อผลผลิตเท่าไหร่อะครับ
สามถึงสี่ร้อย สามถึงสี่ร้อยกิโลค่ะ
อืม อันนี้ตัดกี่ครั้งอะครับ
ก็ประมาณ
กี่คกี่วันเอาไปขาย
หกเจ็ดวันนี่แหละค่ะ หกเจ็ดเช้านี่แหละค่ะ
อ๋อหกเจ็ดเช้าแล้วก็เอา
เจ็ดเช้า
ค่ะ
เอายางไปขายแต่พอมาใช้
ค่ะ
หกสามสาม เนี่ยพันกว่าต้นได้ได้น้ำยางเท่าไหร่ครับ
ค่ะ เป็น เป็นพัน เป็นพันกิโลเลยค่ะ
โอ้ จากสามสี่ร้อยขึ้นเป็นพันเลย
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็คือเป็นเท่าตัวกว่าเลยเนาะโอ้สุดยอดเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็สำหรับตัวสวนยางนะครับของเอ่อพี่สนองเองนะครับ ตอนนี้ให้พี่สนองบอกกับกล้องนิดนึง บอกกับคนดูที่รอดูเราอยู่นิดนึงว่ามั่นใจแค่ไหนแล้ว
ค่ะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อืม
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะ
อืม ฝากอะไรถึงเกษตรกรนิดนึงครับ ผู้ปลูกยาง
ค่ะ พี่น้องชาวเกษตรกรสวนยางทุกท่านค่ะ ใช้ ลองใช้ดูเถอะค่ะว่า หกสามสาม เนี้ย ใช้แล้วดี ได้ผลผลิตสูง ต้นทุนก็น้อยค่ะ
ครับ แล้วก็ให้ท่านผู้นำนะครับฝากถึงผู้นำที่จะทำตลาดเกี่ยวกับยางพารานิดนึงว่าถ้าจะทำตลาดแบบนี้เนี่ยควรที่จะวางแผนการอะไรยังไงบ้างครับ
อืม ค่ะเอ่อคืออย่างนี้ค่ะ ในเรื่องราวของยางพารานะคะ สิ่งที่เป็นปัญหาของเกษตรกรมากที่สุดคือราดำนะ ที่พี่บุญสนองบอกไว้แล้วว่า ถ้าถ้าเจอช่วงฝนแล้วเนี่ย มันจะมีเรื่องราวของโรคเชื้อรานะ ซึ่งส่งผลต่อเรื่องราวของปริมาณน้ำยาง เปอร์เซ็นต์ยางอะไรต่างๆ หลายๆอย่างที่ตามมาจากในเรื่องราวตรงนั้นนะ แต่ในข้อดีของปุ๋ย 633 ของเราคือไปแก้ปัญหาเรื่องราวของเชื้อราได้นะ แน่นอนค่ะ วันนี้มันอาจจะไม่ได้สามารถแก้ให้ท่านได้ทันที แต่ท่านต้องใช้เวลาค่ะ เพราะเรื่องราวตรงนี้เนี่ย มันปุ๋ย 633 จะไปแก้ทั้งระบบนะ ทั้งระบบดิน แล้วก็ไปเพิ่มจุลินทรีย์ในดินนะคะ และส่งผลทำให้ต้นไม้ของท่าน ต้นยางของท่านสมบูรณ์ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ยางที่ท่านปรารถนาค่ะ ก็จะดีต่อเนื่องมาเป็นลำดับนะ ขอให้ท่านมั่นใจและเปิดใจลองใช้ค่ะ แล้วท่านจะได้รับผลผลิตที่ดีขึ้น พิสูจน์ได้ด้วยตัวของท่านเองค่ะ
ครับ
เหมือนกับพี่บุญสนองนี่แหละค่ะ
ครับสุดท้ายนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะกลับไปที่ เจ ซี ที่พังงานะครับก็ตอนท้ายนี้ให้ทุกคนลากับกล้องไปแล้วก็ลาท่านผู้ชมไปครับนะครับ
ค่ะ
ค่ะสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
ค่ะ
บ๊ายบาย
ะอืม